สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้ มีหมากลิ้นฟ้าจ้าแล้วก็บวบฝรั่งต้มหรือว่าลวกแล้วก็มีแครอทน้อยลวกจ้ามื้อนี้มี น้ำพริกเห็ดจ้าพี่น้องแซ่บขนาดจ้าเห็ดล่ม น้ำพริกเห็ดล่ม ผสมเห็ดตลาดจ้ะตำใส่น้ำพริก มื้อนี้ใส่ปลากระป๋องแซ่บนัว บักลิ้นฟ้าหรือว่า คนไทยเพิ่นเอิ้นหยังน้อ ฟักไอ้กาบ่พิมพ์กะ บ่ค่อยรู้จักปานใดจ้ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยต้มจ้ะ เอามาต้มปกติเขาเจ้าว่าเผาไฟเนาะจ้ะนี่ล้างน้ำดีๆแล้วก็เอามาต้ม เอามาลวกจ้ะ เพิ่งเคยเฮ็ดแบบวิธีต้มกินเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดฟ้าวๆ แซ่บขนาดจ้ะกับน้ำพริกเห็ดนี่จ้ะ ถ้าว่าสิว่าเอิ้นซุปเห็ดก็ได้เนาะจ้ะเพราะว่าใส่เห็ดหลายคือกัน มากินข้าวนำกันแซ่บๆจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกับข้าวแบบนี้ กินข้าวได้หลายอีแท้จ้ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วจ้าพี่น้องเหลือหลายคือเก่าจ้ะ สำหรับน้ำพริกพิมพ์ก็สิกินได้ประมาณ 4-5 มื้อเลยจ้ะ ผักต้มก็สิได้ประมาณ2 มื้อ 3 มื้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า บ่น่าเชื่อเลยจ้ะพี่น้องว่าต้มกินสิแซ่บจ้ะหมากลิ้นฟ้า ถ้าไผยังบ่เคยได้ลองต้มไปลองต้มเบิ่งเด้อจ้ะลวก คราวเดียวจ้ะประมาณ 2-3 นาทีก็ สุกดีแล้วจ้ะพี่น้อง